มาถึงกันที่ตอนที่ 3 กันแล้วค่ะทุกคนกับการ DIY กล่องสุ่ม Baby Tree V3 ยกบล็อกนะคะ รอบนี้นะคะก็จะเป็นการ DIY กล่องด้านนอกนะคะ ไว้ใส่ 6 กล่องนี้เลยจะเริ่มจากการตัดกระดาษ100
ก็
ปอนด์มาก่อนนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะก็สามารถตัดตามนี้ได้เลยนะจะใช้เป็นกระดาษ100
ก็
ปอนด์แผ่นใหญ่นะคะ จากนั้นก็จะมาวาดรูปนะคะ แล้วก็ระบายสีค่ะ ตัดด้วยกรรไกรนะคะ จากนั้นติดกาว2หน้านะคะ แล้วก็นำมาแปะตกแต่งที่ด้านบนกระดาษที่เราตัดไว้ได้เลยนะ แล้วก็จะมาเริ่มตกแต่งตัวกล่องกันเลยค่ะทุกคน ก็จะมาใช้เป็นสีไม้ระบายนะคะ แล้วก็ระบายสีชมพูกันก่อนนะคะ ทุกคน ตามด้วยสีไข่ค่ะแล้วระบายสีเหลืองลงไปนะคะ
แล้ว
แล้วก็ส่วนด้านในก็จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ระบายสีไข่ทับซ้ำลงไปอีกรอบนึงค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน จากนั้นก็จะมาใช้คัตเตอร์นะคะ ตัดตรงส่วนตรงนี้นะคะ ทุกคน เป็นส่วนของหน้ากล่อง แล้วก็จะมาวาดรูปตัวอย่างของด้านในกล่องกันนะคะ ทุกคนทั้งหมด 9 รูปเลยนะคะ จากนั้นนำมาแปะตกแต่งส่วนที่ด้านข้างกล่องได้เลย หลังจากที่เราแปะตกแต่งส่วนด้านข้างกล่องนะคะ แล้วก็ด้านบนกล่องนะคะ แล้วก็จะมาแปะตกแต่งส่วนที่ด้านหน้าด้วยนะคะ แปะกาว2หน้าทั้งหมด4มุมเลยนะคะ จากนั้นก็จะมาเริ่มประกอบกล่องกันได้เลยนะ และในส่วนของด้านบนกล่องตรงนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นคัตเตอร์ตัดนะคะ และตอนนี้นะคะก็ได้ DIY กล่อง Baby Tree V3 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จากนั้นนำกล่องทั้งหมด 6 กล่องนี้นะคะ ทุกคนนำมาใส่ลงไปได้เลยนะ นี่เลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้มาเป็นกล่องสุ่ม Baby Tree V3 ยกบล็อกแล้วนะคะทุกคน และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย